สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้รับของขวัญกันแบบเต็มไม้เต็มมือไปเลยนะครับ ในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของ รถอเนกประสงค์จาก Isuzu ครับ นั่นคือ Isuzu MU-X นะครับ เป็นรุ่น Magic Eye ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดของเขาครับ ครั้งนี้เราไปทดสอบสมรรถนะกันที่เขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปดูกันครับว่ารูปแบบต่างๆของการทดสอบสมรรถนะในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรบ้างครับสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ ตัวงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆนะครับ งานนี้เนี่ยเงินหมุนเวียนภายในงานทั้งสิ้นนะครับกว่า 50,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ไปดูกันครับว่าความสำเร็จในครั้งนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ และอีกหนึ่งข่าวครับ วันนี้ Mazda นะครับจับมือกับพันธมิตร Mazda ชลบุรีนะครับทุ่มเงิน 150 ล้านนะครับเปิดโชว์รูมแห่งใหม่กับ Mazda JP กาญจนาครับ และสุดท้ายนะครับในช่วงรู้ก่อนขับกับ Isuzu ครับวิธีการใช้รถในการเดินทางไกลนั้นมีหลากหลายวิธีนะครับ แต่จะใช้ด้วยความปลอดภัยได้อย่างไร ช่วงนี้มีคำตอบครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของ ผลทดสอบสมรรถนะ Isuzu MU-X ตัว Magic Eye รออยู่หลังโฆษณาครับ
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกต่าง New Isuzu D-Max Magic Eyes
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Hardtech Power you up New Suzuki Swift
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition
New Isuzu X Series มัน Mix My Infinite X Life.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ล่าสุดแห่งดีไซน์ พรีเมียมใหม่ของความ grand Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ใหม่ ยกระดับความ high class ไปอีกขั้น ชีวิตมีคลาส smart สไตล์พรีเมียม ความภูมิใจครั้งใหม่ที่ grand กว่าที่เคย ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
วันนี้ผมได้สัมผัสกับ PPV รุ่นล่าสุดจาก Isuzu นั่นก็คือ Isuzu MU X ครับ วันนี้ที่เราได้ทดสอบนะ เป็น MU X รุ่นล่าสุด ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยี Magic Eye ครับ ซึ่งเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนั่นเอง เริ่มจากอันดับแรกสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของตัว MU X ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักไหมก็แทบคุ้นตานะ แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ จากการสังเกต ด้านหน้าเท่านั้น หรือเป็นเรื่องของ facelift ด้านหน้านะครับ มีการใช้วัสดุที่เป็นสีเงา แบบโครเมียม รวมถึงสีดำ piano black เข้ามาตกแต่งนะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟหน้านะครับ หรี่เล็กลงนะ แต่ว่า ประโยชน์ที่เขาใส่เทคโนโลยีในไฟหน้ามานี้มากมายเลย ในเรื่องของการปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ใช้ใน การเดินทางกลางคืนนะ เราเปิดไฟสูงอยู่ รถสวนมาเป็นไฟต่ำใช่ไหมครับ หรือเขาตรวจจับเจอวัตถุที่สวนมา เขาจะ drop ให้เป็นไฟต่ำอัตโนมัติ อันนี้เป็นข้อดีที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของไฟนะครับ ล้อที่ให้มานั้นนะเขาให้มากับยาง Bridgestone Dueler นะ ตัวนี้ก็ขนาดนะครับ 265 50 20 นิ้วเลยนะ ดูเต็มๆซุ้มเลยครับ ในส่วนของมุมมองด้านท้ายนะครับ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากนักนะครับ แต่มีเทคโนโลยีหนึ่งชนิดที่ติดตั้งเข้ามาให้กับฝาท้าย ทาง Isuzu เขาเรียกว่าเป็น Smart Tailgate นะ Smart Tailgate ในที่นี้เนี่ยการใช้งานจะแตกต่างไปกว่าระบบที่มีอยู่ในท้องตลาดนิดหนึ่ง โอเค ในระบบที่มีในท้องตลาดนะครับอาจจะใช้รูปแบบของขาเตะเข้าไปด้านใต้กันชน เพื่อให้เซ็นเซอร์อ่านค่ากันและฝาท้ายเปิดขึ้นให้อัตโนมัติ แต่ในส่วนของ Smart Tailgate ของ Isuzu นั้น ถ้าคุณมีกุญแจติดตัว แล้วเซ็นเซอร์เขาอ่านเจอกัน ฝาท้ายเปิดให้เองเลยครับ อัตโนมัติเลยไม่ต้องไปกดปุ่มไม่ต้องไปอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างตามดูกันก่อนครับ ก่อนทดลองขับครับ นี่นะก็ภายในนะครับก็ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากแต่ว่าสีเบาะหนังที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยทำมาใหม่แล้วเบาะเขาเรียกว่าเป็นระบบ Cool Max นะมีการระบายความร้อนให้ในตัว เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจอดตากแดด ความร้อนสะสมที่มันอยู่ในตัวเบาะเนี่ยมันจะลดน้อยลงครับ และอีกหนึ่งเรื่องถ้าเราเข้ามานั่งแล้วนะ คุณไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะ รถจะไม่สามารถปรับ จากตัวเบรกมือไฟฟ้าที่ล็อกไว้อยู่ให้คลายได้ไม่สามารถ แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเสียบเข็มขัดนิรภัยปุ๊บนะครับ ระบบพวกนี้จะควบคุมได้นะไม่ได้อัตโนมัตินะเราเพียงแค่สั่งการปลดหรือ ถ้าคุณเข้าเกียร์นะครับให้เป็นเกียร์ D จากเบรกมือที่ล็อกไว้อยู่นะคุณเพียงแค่เหยียบคันเร่งเขาปลดให้เองอัตโนมัติ อันนี้ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่อีซูซุติดตั้งมาให้นะครับให้ใหม่เลย นอกจากนั้นระบบ ADAS หรือ Magic Eye ที่ว่าซึ่งทำงานมาจากกล้องนะครับมองภาพอยู่บริเวณนี่กระจกหน้า แล้วก็เซ็นเซอร์ที่อยู่รอบๆคันเนี่ยเขาจะประมวลผลแล้วก็สั่งการผ่านจอยสติ๊กบริเวณพวงมาลัยตรงนี้นะ ทั้งตัว Adaptive Cruise Control นะครับมี Stop and Go ให้ในตัว มีของ Lane Keep Lane Departure ที่คอยเวลารถออกนอกเลนแล้วดึงกลับพร้อมกับเสียงเตือนหรือสั่นที่พวงมาลัยมาให้นะ ตัวของจอก็ทำงานในเรื่องของตัว ระบบที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับที่เป็น 7 ที่นั่งใน MU-X คันนี้นะ ก็จะสามารถปรับและพับได้หลายรูปแบบ แถว 3 ถ้าคุณต้องการบรรทุกสัมภาระนะ คุณก็พับเบาะแบนราบไป พื้นที่ห้องโดยสารข้างหลังก็จะขยายมากขึ้นมานั่นเองนะครับ เริ่มต้นการเดินทางก็พิษณุโลก วันนี้เดินทางไม่ไกลนะ ปลายทางอยู่ที่เพชรบูรณ์ก็จุดท่องเที่ยวที่ถือเป็นไฮไลท์ของเพชรบูรณ์นั่นคือเขาค้อครับ เส้นทางที่เราได้สัมผัสวันนี้นั้นหลากหลายรูปแบบเลยครับ ทั้งทางโค้งขึ้นเขาลงเขานะครับ กับบทพิสูจน์สมรรถนะของตัว Isuzu MU-X 1.9 DDI Turbo วันนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยี Magic Eye ที่เข้ามาติดตั้งเพิ่มวันนี้มีมากมายและถือเป็นการยกระดับให้กับรถในกลุ่มอเนกประสงค์ PPV อันนี้นะครับ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวอุปกรณ์ภายนอกที่ปรับเปลี่ยนไปนะก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนักนะครับลุคหรือมุมมองรูปลักษณ์เนี่ยยังดูใกล้เคียงของเดิมอยู่ แต่ในส่วนของ facelift ด้านหน้ากระจังเนี่ยเขาไปใส่รายละเอียดในเรื่องของโคมไฟนะครับ โคมไฟตรงนี้ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยสูง แล้วก็เทคโนโลยีชั้นสูงที่มาใช้ เนื่องจากว่าในกรณีที่เราใช้ไฟสูงนะ เขาสามารถปรับเป็นไฟต่ำอัตโนมัติให้ได้ในสำหรับรถที่สวนทางมาตอนกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นแสงไฟที่ออกไปเนี่ยจะไม่ไปรบกวนผู้ร่วมทางแน่นอน นอกเหนือจากนี้นะครับตัวหน้าจอที่มีการติดตั้งระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับตรงนี้ก็มีมาให้พร้อม วันนี้ผมอยู่กับคุณแอมครับปรมะพวงงามนะครับเจ้าของเว็บไซต์ Casanova ที่จะมาร่วมวิพากษ์วิจารณ์รถคันนี้กันนะ
เอากันถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์เลยฮะ
วิพากษ์วิจารณ์กันเลยดีกว่านานๆเราได้จับอีซูซุสักทีครับคุณแอมครับต้องบอกอย่างนี้นะก็
ได้ฮะ
สัมผัสเป็นไงบ้างเอาช่วงล่างก่อนผมรู้ เรื่องของบั้นท้ายคุณที่รับรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ก็ถือว่า feeling เขาโอเคนะ เป็น PPV ที่นั่งสบาย
นั่งสบาย
ไม่ได้แบบกระด้างจนเกินไป
ครับผม
อย่างที่เรารู้ว่ายุคใหม่เนี่ย PPV ก็โช้คอัพแหละเนาะไม่ได้เป็นแหนบอย่างที่เราเคยใช้กันมาก็
คือรูปแบบของช่วงล่างไม่ใช่กระบะเอาไว้ง่ายๆฮะ
ใช่ครับ ก็นุ่มนวลสบายดีฮะในส่วนของที่นั่งตอนหน้านะ
แต่ตัวข้างหลังเนี่ยถือว่าความใหญ่โตมโหฬารของห้องโดยสารไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะรถในกลุ่มนี้คือใหญ่โตอยู่แล้ว7ที่นั่งก็นั่งได้จริงทั้ง7ที่นั่งแหละแต่ว่าวันนี้เราเดินทางกันมาไม่กี่คนก็พับรูปแบบของเบาะที่มันปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเนี่ยให้เป็น
ครับ ครับ
ที่วางกระเป๋าที่บรรทุกสัมภาระไปก็ขยายพื้นที่เพิ่มเข้าไปนะครับ
ครับ
ในส่วนของหน้าจอความคมชัดของภาพสวยงามนะคุณแอมนะคือในเรื่องของกล้องมองหลังหรือตัวกล้องรอบคันก็ดีที่เขาติดตั้งมาให้อ่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกยกระดับความปลอดภัยในรถ
ครับ ครับ
PPV ได้เลยนะ
คือจริงๆตัวนี้แหละเขาก็ชูไฮไลท์เด่นเขาแหละตัว Magic Eye เขา
ครับผม
นะครับในส่วนของการตกแต่งเนี่ยผมว่ามันก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ว่าตัวไฮไลท์เลย
ไม่ได้ปรับเปลี่ยนผิดหูผิดตาเนาะก็ยังอยู่ในกลมกลืนของตัวเดิมอยู่นะครับแต่ก็ดูให้มันทันสมัยให้มันร่วมสมัยมากขึ้นเทคโนโลยีแบบชาญฉลาดมากขึ้น
ใช่ใช่ ครับ ครับผม อืม ครับ ใช่
นะครับส่วน feeling ตอนนี้เราอยู่ในสมรรถนะของเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ DDI Turbo นะครับ150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ตัวนี้เราในฐานะผู้ทดสอบรถนะครับทั้งผมและทั้งคุณแอมเนี่ยก็ได้สัมผัสมาในกระบะนะครับใน
ครับ
m ิ X เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่เนาะถือว่าเป็นครั้งแรกนะครั้งแรกๆของผมนะ
ครับ ก็ผมเคยขับมาแล้วแต่ว่าเป็นตัวโฉมเดิมแต่เครื่องยนต์เดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนอยู่แล้วแค่ปรับโฉมแล้วก็เพิ่มระบบ
ครับ
Magic Eye เข้ามา
character ของเครื่องยนต์ตัวนี้ท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะพอ 1.9 เนี่ยพิกัดความจุมันเล็กนะครับ
ครับ
ในการที่ทำให้รถลอยตัวไปถึงช่วงที่มันประหยัดได้เนี่ยมันใช้เวลานานขึ้น
ครับ อืม
นะถ้าวิ่งในเมืองที่การจราจรพลุกพล่านหน่อย
อืม
ผมว่าโอเคนะเพราะกำลังคือการตอบสนองของเรื่องคันเร่งก็ดีเรื่องอัตราเร่งก็ดีแน่นอนมันด้อยกว่า
ครับ ครับ
3.0 ที่เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็น เครื่องอีกพิกัดหนึ่งที่ขายพร้อมกันนะ
ครับ
ตัวนั้นนะสบายๆเนาะขับลอยแป๊บๆลอยแล้วอัตราเร่งตอบสนองดีแต่อันเนี้ยอาจจะ drop ลงมาพอสมควร
อือฮึ
ถามว่าพอมันลอยไปแล้วอ่ะผมว่าโอเคนะคือมันมีปัญหาก่อนที่ช่วงลอยตัวเท่านั้นเองนะ
ออกตัวว่างั้นเถอะ
ช่วงออกตัวมันกว่าจะถึงช่วงที่มันแบบ ไปได้เนี่ยมันก็ใช้เวลาแต่
ครับ
พอมันลอยไปแล้วเนี่ย จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้ ไม่ได้ใช่เรื่องอัตราเร่งผมกล้าพูดอย่างนี้แต่เป็นเรื่องความประหยัดอีกหนึ่งเรื่องที่พบในการสัมผัส ลองขับในครั้งนี้คือเรื่องของเสียง เรื่องการประกอบเรื่องของตัวถังถามว่าความเร็วสัก90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเริ่มมีเสียงข้างนอกเข้ามาให้ได้ยินนะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็น สิ่งรบกวนในการขับขี่มากมายนักเราทดสอบรถเราไม่ได้เปิดวิทยุนะครับเราต้องการสัมผัสหมดแต่ท่านผู้ชมพอเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย ผมว่าน้อยคนที่จะขับรถปิดวิทยุอะพอเสียงวิทยุมันดังขึ้นมาไม่ต้องดังมากนะมันก็กลบเสียงข้างนอกรอบข้างได้ละแต่ครั้งนี้เราจงใจที่จะทดสอบเราก็เลยหา เขาเรียกอะไรหาจุดติเอาว่าง่ายๆแล้วกันนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปลองสัมผัส feeling กันอีกสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าถึงปลายทางนะผมจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดของการสัมผัส Isuzu MU-X Magic Eye รุ่นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power อีกทีนึงครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงปลายทางนะครับที่เขาค้อเราเริ่มต้นเดินทางจากพิษณุโลกนะฮะมาถึงตรงนี้ก็ระยะทาง ราวๆนะครับ100 กว่าโลโดยประมาณก็ได้สัมผัสกับเจ้า Isuzu MU-X นะตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Magic Eye คันนี้นะตัวที่ผมได้ลองในวันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยของ Eco Sticker อยู่ที่ 14.7 กิโลเมตรต่อลิตรหรือไม่เกิน 15 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองแต่พอมาใช้ในสถานการณ์แบบนี้ครับทั้งทางลาบแต่ว่าเราเจอสถานการณ์ของเส้นทางที่เป็นทางขึ้นลงเขานะครับทางโค้งคดเคี้ยวมากมายอัตราสิ้นเปลืองเลยออกมาอยู่ที่ 10.2 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคแหละกับสภาพเส้นทางขนาดนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้รูปแบบของทางลาบนะครับหรือเส้นทางหลวงปกติเนี่ยตัวเลขก็อาจจะไปถึงที่ Eco Sticker ระบุไว้นะครับเกือบ15 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณแต่ภาพรวมแล้วโอเคช่วงล่างเนี่ยถือว่าเป็น character โดยเฉพาะของ Isuzu เขาเลยนะนุ่มนวลนะครับนั่งสบายนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเก็บเสียงห้องโดยสารอาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนนิดนึงตรงนี้เราเปิดเพลงได้นะแต่ผมเป็นคนที่ทดสอบรถแล้วไม่ค่อยเปิดเพลงฟังเท่าไหร่ครับก็จะมีเสียงเข้ามาก็ อธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบตรงไปตรงมานะตรงนี้ก็ภาพรวมทั้งหมดนะครับของตัว MU-X 1.9 DDI Blue Power ที่เราได้สัมผัสวันนี้โอเคครับในเรื่องของการยึดเกาะในเรื่องของภาพลักษณ์ใหม่ในเรื่องของเทคโนโลยีที่ติดตั้งเข้ามาส่วนของ Magic Eye นะโอเคเลย
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล MG สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New MG VS HEV เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย Mazda Ford BRG
เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto Thailand ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้เกี่ยวกับในเรื่องของรถยนต์นะครับสำหรับข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวของมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ Thailand International Motor Expo 2022 นี้ปิดฉากลงเป็นที่เรียบร้อยครับ งานนี้นะครับรถยนต์ขายได้มากมายรวมถึงรถจักรยานยนต์และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องมากมายนะครับซึ่งงานนี้นะครับถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินสะพัดในงานกว่า 50,000 ล้านบาทครับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ MOTOR EXPO 2022 นะครับประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ครับรถยนต์ขายดีกว่า 30,000 คันนะครับทั้งตัวส่วนของ SUV และ EV ก็คึกคักด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนรถจักรยานยนต์นั้นมียอดขายเกินกว่า 6,000 คันครับสำหรับยอดผู้ชมนะครับทะลุ 1 ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่า 50,000 ล้านบาทครับ ขวัญชัยประภัสพงศ์ประธานจัดงาน Motor Expo 2022 นะครับเปิดเผยว่างานปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับซึ่งผู้จัดต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้แก่ผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุนค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์อุปกรณ์เกี่ยวเนื่องตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงผู้เข้าชมงานจำนวนมหาศาล สำหรับยอดจองรถในงานนะครับรวมทั้งหมด 42,768 คันแบ่งเป็นรถยนต์ 36,679 คันรถจักรยานยนต์ 6,089 คันและจากข้อมูลผู้ร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถจะพบว่ารถยนต์ที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสูงสุดอันดับแรกได้แก่ Honda Ford และ BYD ครับสำหรับในส่วนของรถกิจกรรมกลางแจ้งหรือในกลุ่ม Crossover SUV นะครับได้รับความสนใจสูงสุดเป็นสัดส่วน 53.9% รถเก๋งสัดส่วน 30.3% รถกระบะสัดส่วน 11.8% และอื่นๆอีก 4.0% ครับด้านรถจักรยานยนต์ที่ผู้ซื้อเข้าร่วมกิจกรรมซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์สูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่ Lambretta Yamaha และ Honda ครับยิ่งกว่านั้นครับข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจจากกิจกรรมซื้อรถชิงรถรถหรูที่มียอดจองสูงสุดได้แก่ BMW Mercedes-Benz และ Volvo ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม BEV นั้นนะครับยอดจองตกเป็นของ BYD ตามมาด้วย Neta และ MG ครับราคาเฉลี่ยของรถที่ขายในงานนะครับ 1,349,742 บาท รถจักรยานยนต์เฉลี่ยนั้นอยู่ที่ 253,699 บาทนะครับเงินหมุนเวียนในงานราว 5.1 หมื่นล้านบาทสำหรับผู้เข้าชมนะครับคิดเป็นตัวเลข 1,335,573 คนครับแพ็กเกจ Motor Expo Exclusive Visitor ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะครับจากปีที่แล้วเนี่ยมียอดมากว่า 58% และสำหรับ Motor Expo Online Platform นะครับมีผู้เข้าชมถึง 141,442 คนครับงานนี้นะครับต้องบอกว่าจัดได้ถูกช่วงนะครับเพราะปลายปีแบบนี้หลายๆท่านก็รอโบนัสอยู่ครับหลายๆท่านสมหวังนะครับกับรถที่ตัวเองชื่นชอบพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นเดือดๆมากมายในงานเลยครับ ต่อด้วย Mazda นะครับร่วมลงทุนกับกลุ่ม Mazda ชลบุรีนะครับทุ่มงบกว่า 150 ล้านบุกตลาดเมืองกรุงครับเขาไปเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ครับกับโชว์รูม Mazda JP กาญจนาครับโชว์รูมแห่งนี้ครับจะรองรับลูกค้านะครับย่านฝั่งธนบุรีบางแคและบางบอนครับ Mazda ร่วมมือกับพันธมิตรบริษัท Mazda ชลบุรีจำกัดมหาชนผู้จำหน่ายที่มีศักยภาพสูงทั้งการขายและการบริการเจ้าของรางวัลผู้จัดจำหน่ายยอดเยี่ยมหลายสมัยมีโชว์รูมและศูนย์บริการมากถึง7สาขาครอบคลุมทั้งในกรุงเทพพัทยาบางแสนและพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีบุกตลาดย่านบางแคทุ่มงบอีกกว่า150ล้านผุดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ Mazda JP กาญจนาภิเษกพร้อมให้บริการแบบครบวงจรทั้งโชว์รูมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสี รวมถึงช่องทางพิเศษแบบ Fast Track รองรับการบริการแบบเร่งด่วน โชว์รูมและศูนย์บริการแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ 6.2 ไร่ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางกว่า 10,000 ตารางเมตร มีศักยภาพที่จะรองรับงานซ่อมได้มากถึง 600 คันต่อเดือน และมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังขนาดใหญ่ พร้อมด้วยเครื่องดึงตัวถังคาโอไลเนอร์ที่สามารถรองรับงานซ่อมหนัก และยังพรั่งพร้อมไปด้วยเครื่องมือทันสมัย รวมถึงทีมงานคุณภาพ นอกจากนี้ศูนย์บริการของ Mazda JP กาญจนาภิเษกยังมีศักยภาพเพียงพอที่จะขยายเพิ่มเติม เพื่อรองรับความต้องการที่มีเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกด้วย
วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เปิดตัวโชว์รูมนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับ Mazda JP กาญจนาภิเษกนะครับก็เป็นโซนกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ในช่วงย่านบางแคนะครับใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคจุดแข็งของ Mazda JP กาญจนาภิเษกนะครับก็คืออยู่ภายใต้บริษัท Mazda ชลบุรีกรุ๊ปนะครับจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Mazda รายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งนะครับแล้วก็ มีผลประกอบการค่อนข้างดีมีการดูแลเอาใจใส่ลูกค้าที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นกลุ่มที่ทำ Mazda อย่างจริงจังแบรนด์เดียวนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญในการดูแลลูกค้าสูงสุดนะครับกับความพึงพอใจลูกค้าสูงสุดนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง area ที่ Mazda ประเทศไทยนะครับมีความภูมิใจที่ได้เปิดตัวแทนจำหน่ายแห่งใหม่นะครับในถนนกาญจนาภิเษกนะครับกับ Mazda JP กาญจนาภิเษกครับ
และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของข่าวสารในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ ข่าวสารอื่นๆอีกมากมาย รอท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่ที่เว็บไซต์ autoworldthailand.com ครับ
สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ Isuzu ตอนขับรถดีรับปีใหม่ ทุกครั้งที่ต้องขับรถบนถนน โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ซึ่งการขับรถนั้นไม่ใช่แค่ขับรถเป็น แต่ต้องขับรถดีด้วย รู้ก่อนขับกับ Isuzu มีเทคนิคเล็กๆสำหรับการขับรถดีรับปีใหม่ มาแนะนำกันครับ ทำความรู้จักส่วนต่างๆของรถ ก่อนที่จะเริ่มสตาร์ทรถ หากรถคันไหนเรายังไม่คุ้นเคย ก็จำเป็นที่จะต้องทำความรู้จักส่วนต่างๆของรถให้ถ่องแท้เสียก่อน เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปิดระบบ หรือใช้งานฟังก์ชันต่างๆในรถ จะได้เปิดปิดได้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการขอคำแนะนำจากผู้รู้ หรือจะอ่านดูจากคู่มือประจำรถก็จะดีไม่น้อย ศึกษาเส้นทางให้ดีมีชัยทุกทาง ยุคสมัยนี้หลายคนพึ่งพาแอปพลิเคชัน Google Map จนเกินไป บางครั้งแทนที่แอปพลิเคชันจะช่วยให้เราเดินทางสะดวก แต่กลับสร้างปัญหาให้เราเดินทางยากลำบากกว่าที่ควร ดังนั้นการศึกษาเส้นทางล่วงหน้า โดยเฉพาะการเดินทางไกลว่าจะต้องผ่านอำเภอใดจังหวัดไหนบ้าง และควรใช้ทางหลวงสายใดหมายเลขอะไร เมื่อเราเห็นป้ายบอกทางเป็นระยะ จะได้ใช้เส้นทางได้ถูกต้อง ขับช้าชิดซ้ายไม่แช่เลนขวา หากเราไม่ใช่คนที่ขับรถเร็ว ไปไหนก็ใช้ความเร็ว 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ควรขับรถแช่ช่องขวาสุดโดยไม่มีเหตุจำเป็น เพราะอาจสร้างความรำคาญ กีดขวางรถที่เร็วกว่า และผิดกฎหมายอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อมีรถตามหลังมาและขับจี้ท้ายรถมาแบบกระชั้นชิด ส่งผลให้เรายิ่งตระหนกในการขับรถมากกว่าเดิม ทางที่ดีควรใช้ช่องทางกลาง หรือช่องทางซ้ายสุด และใช้ช่องขวาเมื่อต้องการแซงรถที่ช้ากว่าเราเท่านั้น เว้นระยะห่างกับรถคันหน้าให้ดี การขับรถใกล้คันหน้ามากเกินไป เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมาก หากเรายังไม่มีความชำนาญมากพอ โดยเฉพาะในสถานการณ์การเบรกกระทันหัน ถ้าไม่เว้นระยะห่างเอาไว้ให้พอกับระยะหยุดรถ ก็เสี่ยงที่เราจะเบรกไม่ทันจนไปชนท้ายรถคันหน้าได้ นอกจากมือใหม่จะขวัญเสียแล้ว ยังต้องเสียเงินซ่อมรถกันอีกด้วย ไม่ขับรถเร็วเกินป้ายกำหนด บางครั้งเวลาเจอถนนโล่งๆ เราก็อยากจะใช้ความเร็วในการขับขี่บ้าง แต่ก็อยากจะให้ผู้ขับขี่ทั้งหลายระมัดระวังเรื่องของการขับขี่ด้วยความเร็วสูงๆเอาไว้เสมอ ยิ่งหากคุณเป็นนักขับมือใหม่ ยังไม่ต้องคิดไกลถึงกล้องตรวจจับความเร็ว แต่ให้คิดไว้ว่าหากเกิดเหตุไม่คาดฝันตรงหน้า คุณจะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่ อย่างที่กล่าวไว้ว่าบางเรื่องต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆ ไม่เล่นมือถือหรือแต่งหน้าขณะขับรถ ถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ เพราะเราไม่ควรทำกิจกรรมใดๆ ที่ทำให้เราต้องละสายตา หรือเสียสมาธิจากความเคลื่อนไหวบนถนนขณะขับรถ เพราะการละสายตาเพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้ ทุกคนที่ขับรถล้วนเป็นผู้ที่ขับรถเป็นทั้งนั้น แต่การขับรถดีมีมารยาท รักษากฎจราจร และมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เราทุกคนเดินทางถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทาง อีซูซุเชิญชวนลูกค้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทางเที่ยวปีใหม่ โดยขอมอบสิทธิพิเศษให้ลูกค้าผู้ใช้รถปิกอัพและรถยนต์นั่งอเนกประสงค์อีซูซุทุกรุ่นที่จำหน่ายก่อนปีค.ศ. 2011 เข้ารับบริการที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุพร้อมรับแพ็กเกจสุดคุ้ม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2565
ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่ plan เรื่องการเดินทางไกลเอาไว้ก็อย่าลืมวิธีต่างๆที่เราได้นำเสนอไปนะครับและรายการของเราวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะครับ Auto Motor Thailand หรือทาง Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับกลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะครับ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางททบ5กด5กับรายการ Auto Motor Thailand ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม Mazda JP ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ